มา สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับเข้าสู่ Waithong Channel YouTube นะครับแล้วก็ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่จะมาพูดถึง หนังจีนในอดีตตั้งแต่ปี 1986 นะครับได้รับความสำเร็จล้นหลามเลยนะครับนั่นคือโหดเลวดี ชื่อภาษาอังกฤษคือ A Better Tomorrow แหมเสียงชัดแจ๋วเลยนะครับ <laughs> สำเนียงนะครับ กำกับโดยจอห์นวูนะครับเขียนบทด้วยจอห์นวู แล้วก็อำนวยการสร้างโดยฉีเคอะ อ่ะลุงขออนุญาตพูดเรื่องตรงนี้ก่อนนะครับก่อนหน้าที่จะมา กำกับเรื่อง A Better Tomorrow นะครับหรือว่าโหดเลวดีในชื่อภาษาไทยเนี่ยจอห์นวูเนี่ยก็ล้มลุกคลุกคลานมาพักใหญ่นะครับกับการสร้างหนังที่ไม่ได้ตามใจตัวเองนะครับเป็นการสร้างหนังตามใจตลาดแล้วก็ประสบความสำเร็จน้อยมากเรียกว่าไม่ประสบความสำเร็จดีกว่า จนกระทั่งฉีเคอะนะครับที่เพิ่งจะประสบความสำเร็จจากการสร้างหนังเก่งกับเฮง นะครับเรียกว่าโอ้โหประสบความสำเร็จมากเลยมีตังเยอะ ในทางกลับกันเนี่ยจอห์นวูเนี่ยก็ล้มลุกคลุกคลาน ฉีเคอะก็เลยออกปากชวนจอห์นวูนะครับมาสร้างหนังแนวแก๊งสเตอร์ตามที่จอห์นวูเขาอยากจะทำนะครับเรียกว่าเป็นเรื่องแรกที่จอห์นวูกำกับเกี่ยวกับแก๊งสเตอร์แล้วก็เป็นลายเซ็นเลยนะครับเป็น signature ของจอห์นวูนะครับสร้างชื่อเสียงให้กับจอห์นวูจนได้มากำกับหนังฮอลลีวูด ไม่ว่าจะเป็น Face Off นะครับ Mission Impossible ภาค 2 ลายเซ็นหรือ signature ของจอห์นวูนะครับก็คือ Slow Motion มีนกพิราบบินข้ามไปข้ามมาเนี่ยครับคือ signature ของจอห์นวูก็เริ่มต้นมาจากโหดเลวดีนี่แหละครับตัวหนังนะครับได้ ดาราที่มีทุกแนวนะครับตี้หลุงเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงขาลงในช่วงก่อนหน้าที่จะมาแสดงหนังเรื่องนี้ ก็มาทำให้เรตติ้งตัวเองดีขึ้น โจเหวินฟ้า โด่งดังมาจากการเล่นซีรีส์ละคร เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้แต่ว่าในโลกภาพยนตร์ยังไม่เป็นที่รู้จักเท่าไหร่นะครับ ก็มาโด่งดังในเรื่องนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับได้นักร้องชื่อดังในตอนนั้นคือเลสลี่จาง เรียกว่ามาอุ้มดีกว่าทำให้เรื่องนี้มันกลมกล่อมแล้วก็ พุ่งแรงเรียกความสนใจจากนายทุนได้มากยิ่งขึ้นนะครับ มาขยายความนิดนึงนะครับในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เพื่อนกัน2คนแล้วก็น้องชาย1คนนะครับมีตัวเอกตัวเด่นอยู่3คน นะครับอาเห่าครับรับบทโดยตี้หลุง เสี่ยวมานะครับเป็นเพื่อนรักกับอาเห่ารับบทโดยโจเหวินฟะ แล้วก็อาเฉีย ก็เป็นรับบทเป็นตำรวจซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆของอาเห่าก็คือเป็นน้องของตี้หลุง โดยในตอนนั้นนะครับต้องบอกว่าทั้งตี้หลุงแล้วก็โจเหวินฟะเนี่ย สองคนนี้ไม่เพียงพอที่จะระดมทุนจากนายทุนมาสร้างหนังเรื่องนี้ได้เพียงพอเพราะว่านายทุนก็ยังไม่ค่อยไว้วางใจ โหดเลวดีหรือว่า A Better Tomorrow เนี่ยมันฉีกแนวจากหนังในยุค 80 เมื่อก่อนมากเลยตอนนั้นก็จะมีแต่หนังตลกหนังกำลังภายในแต่นี่เป็นแก๊งสเตอร์ นะครับแต่พอเลสลี่จางนะครับที่อ่านบทปุ๊บตัดสินใจรับเล่นเรื่องนี้ก็มีนายทุนที่กล้ามาเสี่ยงด้วยกัน นะครับแต่หลังจากหนังออกฉายนะครับโอ้โหเป็นกระแสมากมายนะครับกวาดรายได้รวมไปถึง34ล้านเหรียญในฮ่องกงนะครับแล้วก็ถ้ารวมทั้งหมดที่ออกฉายทั้งโลกน่าจะถึง40ล้านเหรียญเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าโหดเลวดีเนี่ยเป็นหนังต้นแบบให้หนังฮ่องกงที่เป็นแนวเกี่ยวกับเจ้าพ่อตำรวจแก๊งสเตอร์ หลายเรื่องด้วยกันนะครับถ้าเป็นเข้ามาในประเทศไทยก็จะมีคำว่าโหดโหดพวกนี้ตามมานะครับก็อันนี้คือต้นแบบนะครับ นอกจากเป็นต้นแบบของเรื่องแก๊งสเตอร์นะครับแนวการแต่งตัวของตัวเอกในเรื่องก็ส่งผลกับการใช้ชีวิตของคนในยุคนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแว่นกันแดดอเลนเดลอง การคาบไม้ขีดไฟของโจเหวินฟ้า ไม้ขีดไฟก้านไม้ขีดไฟครับนะครับ การใส่เสื้อโค้ทตัวใหญ่ๆ ทั้งๆที่ประเทศไทยก็ อย่างร้อนนะครับแล้วก็บางทีมันต้องมีผ้าพันคอสีขาวนะ พัน เขาเรียกผ้าที่คอด้วยนะครับโดยเสื้อโค้ทที่เปิดมาก็มีอาวุธข้างในนะครับอันนี้เจ้าพ่อเขาใส่กันการยิงปืน2มือแล้วก็ slow motion โอ้โหหนังยุคหลังก็เอาไปใช้เยอะแยะนะครับเนื้อหาของหนังก็สร้าง Impact ได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นความรักของพี่น้องความรักของเพื่อน ที่เรียกว่าตายแทนกันได้นะครับอันนั้นก็สร้างเขาเรียก ความอินคนดูก็จะอินไปกับความรักที่มันดูจริงมากดูจริงมากในเรื่องนะครับ ประสบความสำเร็จมากนะครับในปี 1986 อันนี้คือโหดเลวดีภาคที่ 1 จนต่อมาในอีก1ปี นะครับก็มีโหดเลวดีภาค 2 ออกมาตอกย้ำความสำเร็จ ใช้นักแสดงชุดเดิม นะครับแล้วก็การกลับมาแสดง โหดเลวดีอีกครั้งของโจเหวินฟ้า นะครับถ้าใช้คำว่ากลับมาแสดงอีกครั้งเนี่ยเพราะว่าในภาคแรกเนี่ย โจเหวินฟ้าเนี่ยที่รับบทเซียวมาเนี่ยตายนะครับตายตอนท้ายเรื่อง แล้วในภาคใหม่เนี่ยเนื่องจากว่ากระแสโจเหวินฟ้ายังดีไงถ้าจะไม่มีโจเหวินฟ้าเนี่ยก็กลัวจะขายไม่ได้ก็เลยเขียนบท ให้ มีตัวละครอีกตัวหนึ่งชื่ออาเคน นะครับเป็นน้องฝาแฝดของเสี่ยวมานะครับก็กลับมาเล่นในอีกบทหนึ่งแต่รูปแบบก็ใกล้เคียงกันเพราะฝาแฝดนะแต่ก็มีความฉีกไปนิดนึงนะครับแล้วก็ในภาค2เนี่ย อาเคนหรือว่าโจเหวินฟ้าเนี่ยเล่นได้ดีเลยเล่นได้ดีนะครับก็ประสบความสำเร็จแต่อาจจะน้อยกว่าภาคหนึ่งนิดนึงมันเป็นสูตรทั่วไปนะครับหนังภาคต่อที่จะได้ความนิยมน้อยกว่าภาคที่1อ่ะโอเคมาถึงตรงนี้นะครับขออนุญาตเล่าเรื่องย่อให้ฟังนิดนึงนะครับทบทวนอาเฮานะครับรับบทโดยตี้หลงเนี่ยแหละครับเป็นสมาชิกของแก๊งมาเฟียที่ ทำแบงค์ปลอมนะครับในขณะที่มีน้องชายคนหนึ่งชื่ออาเฉีย รับบทโดยเลสลี่จางนะครับ กำลังเรียนตำรวจอาเฮานี่ก็หาเงินมาส่งน้องเนี่ยเรียนตำรวจโดยที่น้องเนี่ยไม่รู้หรอกว่าพี่ชายเนี่ยเป็นแก๊งสเตอร์ไม่รู้จนวันหนึ่งเนี่ยนะครับพ่อของอาเฮาเนี่ย ถูกฆ่าตายเนื่องจากอาเฮาเนี่ยถูกหักหลัง จากเพื่อนในแก๊งเนี่ยนะครับ อาเฉีย ก็เลยโกรธพี่ชายตัวเองเป็นตำรวจแล้ว ไม่สามารถเลื่อนตำแหน่งได้ก็เพราะว่ามีพี่ชายเป็นแก๊งสเตอร์ ก็หลายอย่างนะครับไม่ชอบพี่ชายมันมีอยู่ช่วงหนึ่งในเรื่องนะครับแหมอาเห่าเนี่ยส่งน้องจบแท้ๆนะครับ พวกเราต้องไปดูครับต้องไปดูตี้หลุงเนี่ยเล่นได้ดีมากนะครับ ทำให้ เกิดเรื่องราวอาเห่าถูกจับติดคุก นะครับเสี่ยวมาซึ่งเป็นเพื่อนรักของอาเห่า ก็ไปช่วยล้างแค้นนะครับที่มีบทยิงปืน2มือเนี่ยแหละครับซุกปืนตามต้นไม้ต่างๆแต่สุดท้ายตัวเองก็โดนยิงทำให้ขาพิการนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ถูกอาชาง นะครับซึ่งเคยเป็นลูกกระจอกในทีมนะครับหักหลังทุกคน แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับบทหนึ่งที่โจเหวินฟ้าหรือว่าเสี่ยวมาเนี่ยตกต่ำถึงขนาดต้องไปเช็ดรถให้อาชางแล้วอาชางก็ โปรยเศษเงินให้อะครับแม่แต่ละช็อตเนี่ยหนังเรื่องนี้มัน สร้างความเจ็บปวดรวดร้าวให้กับคนดูมากนะครับคนดูอินนะอินเนื่องจากว่ารักตัวละคร3ตัวเด่นๆเนี่ยรักเพราะฉะนั้น3ตัวละครเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคนดูจะรู้สึกไปหมดนะครับจนพออาเหาพ้นโทษออกมานะครับกลับมาก็เจอเรื่องทั้งหมดตั้งใจจะล้างมือออกจากวงการก็ออกไม่ได้นะครับต้องไปพึ่งไอเฮียจำชื่อไม่ได้ละที่เป็นเจ้าของอู่แท็กซี่แล้วก็มีการแก้แค้นล้างแค้นนะครับอาชางก็อยากจะกำจัดอาเหาฟังชื่องงหน่อยนะอาชางอาเหาเซียวมา <laughs> ชื่อจีนๆ อาเหาก็อยากกำจัดอาชางอาชางก็อยากกำจัดอาเหาเซียวมาเองก็ตกต่ำนะครับ ส่วนอาเฉียเองก็ไม่เข้าใจพี่ชาย สุดท้ายหักหลังกันไปหักหลังกันมานะครับก็ปรากฏว่า เซียวมาตายโจเหวินฟ้าเนี่ยแหละครับตายอาเหานี่ก็ติดคุกกลับไปติดคุกส่วนอาเฉียก็สามารถเลื่อนตำแหน่งได้เพราะว่า จับพี่ชายตัวเองได้แต่ก็อยากรักกันนะกลับมารักกันไม่ได้มีปัญหาตอนสุดท้ายไม่ได้ทะเลาะกันแล้วก็จบในภาคหนึ่งไปนะครับอันนี้คือโหดเลวดีภาคหนึ่ง ต่อมาในภาค2นะครับก็เรื่องราวผ่านไปหลายปีนะครับอาเห่าเนี่ยก็ อยู่ในคุก ส่วนเซียวมาตายไปแล้ว อาเฉียเนี่ยก็เป็นตำรวจนะครับมันมีเรื่องของลุงหลงฮะอดีตมาเฟียที่พวกอาเห่าซึ่งภาคแรกไม่ได้พูดถึงเลยนะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาในอดีตน่ะลุงหลงเนี่ยมีปัญหาลุงหลงเนี่ยก็ออกจากวงการนี่แหละไปทำงานสุจริตแต่ก็ถูกลูกน้องนะครับชื่อว่าคุณโกเนี่ยหักหลัง นะครับทำให้ลุงหลงเนี่ยเสียสติต้องไปใช้ชีวิตที่อเมริกาอันนี้ลามปามไปถึงอเมริกาแล้วนะ ซึ่งที่อเมริกาก็มีเคนฮะอาเคนซึ่งเป็นน้องฝาแฝด ของเซียวมาในภาคที่1นะครับรับบทโดยโจเหวินฟ้าเหมือนเดิม นะครับอาเคนเนี่ยก็รู้จักลุงหลงก็ช่วยเหลือพากลับมาที่ฮ่องกงแล้วก็มาล้างแค้นคุณโกซึ่งเป็นลูกน้องเก่าของลุงหลง ชื่อเยอะนะครับ <laughs> นะครับก็มีการเขาเรียกอะไรมีฉากแอคชั่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็ในตอนท้ายๆของเรื่องนะครับเรื่องโหดเลวดีภาค2เนี่ยโอ้โห ทั้งระเบิดทั้งปืนทั้งกระสุนตามสไตล์ของจอห์นวูเลยนะครับ เต็มที่ครับแล้วก็สุดท้ายก็สามารถที่จะ ล้างแค้นแก้แค้นคุณโกได้นะครับก็จบโดยที่มี เรื่องเศร้าอีกก็คืออาเฉียนะครับรับบทโดยเลสลี่จางเนี่ยเสียชีวิตไปนะครับอันนี้คือเรื่องย่อๆของโหดเลวดีเอาแบบอย่างรวดเร็วเลยนะครับอ่ะ ก็มาพูดถึงในภาคนักแสดงแบบชัดๆเลยนะครับอาเฮาครับรับบทโดยตี้หลุง ตี้หลุงเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์ใหญ่ๆเลยของชอบราเดอร์ก่อนหน้านั้นนะครับหนุ่มๆหล่อมากครับพวกเรา ตอนเล่นก็จริงๆ ก็ยังหล่ออยู่นะ แม้ว่ามันจะอะไรมันจะหายไปเยอะบ้างนะครับแต่ก็แสดงได้ดีนะครับบทอารมณ์เนี่ยได้เลยนะครับนี่คือตี้หลุงนะครับ ถัดมานะครับเซียวมาแล้วก็เคนรับบทโดยนักแสดงคนเดียวกันคือโจเหวินฟ้า ในช่วงนั้นโจเหวินฟ้าเนี่ยถือว่ากลางเก่ากลางใหม่ก็แล้วกันนะครับจะว่าใหม่เอี่ยมก็ไม่ใช่จะว่าเก่าเลยเก่ามันทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ นะครับแต่ที่แน่ๆคือใน โลกของภาพยนตร์เนี่ยโจเหวินฟ้าไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นักนะครับแตกต่างจากการที่เล่นซีรีส์มานะครับก็ถือว่าเสี่ยงเหมือนกันแต่โจเหวินฟ้าก็สามารถหาจุดหา character ของตัวละครแล้วก็เล่นออกมาได้อย่างโดดเด่นนะครับไม่ว่าจะเป็นบทของเสี่ยวหมาที่จะต้องซื่อสัตย์แล้วก็รักเพื่อนหรือว่าจะบทของอาเคนที่ต้องกวนๆก็ทำได้ดีนะครับเป็นภาพจำแล้วสิ่งที่โจเหวินฟ้าสร้างไว้ทำให้เป็นที่จดจำได้ก็หลายอย่างเช่นแว่นอย่างเงี้ยครับแว่นอเลนเดอลองเสื้อโค้ทการคาบ ไม้ขีดไฟหรือว่าคาบไม้จิ้มฟันอันนี้คือโจเหวินฟ้าครับ อาเฉียครับรับบทโดยเลสลี่จางอันนี้เดอะแบกนะครับที่เข้ามาแบกในภาคแรก เดิมเนี่ยเลสลี่จางเขาประสบความสำเร็จในฐานะนักร้องอยู่แล้วนะครับโด่งดังมาก พอตัดสินใจมารับบทอาเฉียซึ่งดูบทเนี่ยจะน้อยกว่าอาเห่าแต่เลสลี่จางก็ยินดีนะครับแล้วก็แสดงออกมาได้ดีทั้งสีหน้าและก็อารมณ์เป็นน้องเล็กในกลุ่มนี้นะครับแต่ปัจจุบันต้องบอกว่าเลสลี่จางเสียชีวิตแล้วนะครับพวกเราครับหลายท่านอาจจะทราบ และนี่คืออาเฉียครับเลสลี่จาง ลุงหลงฮะอันนี้อยู่ในภาค2ครับซื่อเทียนเนี่ยก่อนมาแสดงเรื่องนี้นะครับก็เป็นทั้งนักแสดงถือว่ารุ่นใหญ่เหมือนกันนะครับเคยประกบกับเฉินหลงในอหนุ่มหมัดเมา แล้วก็เป็นถึงผู้อำนวยการสร้างมาแล้วด้วยนะครับแต่ว่าในช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยมีประสบปัญหาเรื่องการเงิน การสร้างโหดเลวดีภาค2ของฉีเคอะแล้วก็จอห์นวู เห็นเขาว่านะครับรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เอาไปช่วยเหลือซื่อเทียนเนี่ยแหละครับในภาค2มารับบทลุงหลงซึ่งฉีกภาพการแสดงของซื่อเทียนไปเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยออกไปทางแนวตลกผลงานที่โด่งดังของซื่อเทียนนะครับก็คือซื่อแปะแซ่ตลกเนี่ยแหละครับในภาคหนึ่งนะครับตัวร้ายคืออาชางครับรับบทโดยหลี่จือสงฮะ แล้วก็ในภาค2ตัวร้ายก็คือคุณโกเนี่ยรับบทโดยกวนซานคุณพ่อแท้ๆของกวนจือหลินนะครับอดีตนางเอกดังเลยนะครับ สุดท้ายครับจะบอกพวกเราว่ากระแสของโหดเลวดีเนี่ย ดังขนาดไหนดังขนาดว่าหนังกลางแปลงทุกๆที่เลยจะต้องมีหนังเรื่องโหดเลวดีมาฉายบางคนก็ดูมากกว่า1รอบ ดังถึงขนาดว่ามีหนังไทยเรื่องเพชรพยัคฆราช เรียกว่าเอาพล็อตเอาบทเอาตัวละครเนี่ยมาก๊อปกันดื้อๆนะครับก๊อปแบบก๊อปเลย ฉากบางฉากเนี่ยคือ 100% เลยครับนำมาจากโหดเลวดี และก็ดังถึงขนาดส่งให้จอห์นวูเนี่ยนะครับขึ้นแท่นผู้กำกับของเอเชีย สามารถที่จะไปกำกับหนังฮอลลีวูดอย่างที่พูดไปเมื่อตอนต้นนะครับฝรั่งเขาก็ยอมรับในฝีมือแล้วก็ในกิมมิคในลายเซ็นของจอห์นวู จริงๆโหดเลวดีมีอีก2ภาคนะครับพวกเราครับภาค3เนี่ยเขาย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของเสี่ยวมานะครับแล้วก็มีภาค4ที่เพิ่งจะฉายไปเมื่อ2ปี 2018 ต้องยอมรับเลยว่า2ภาคนี้ไม่ได้รับความนิยมแล้วก็ไม่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่ง ในโหดเลวดีนักวิจารณ์แล้วก็นักดูหนังโดยส่วนใหญ่นะครับมักจะสรุปเองว่าโหดเลวดีเนี่ยมีแค่2ภาคนะครับซึ่งทั้ง2ภาคเนี่ย ก็จอห์นวูกับฉีเคอร่วมกันภาค3นี่ฉีเคอทำเองนะครับมันก็ออกจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่และนี่คือโหดเลวดีครับ ลุงหมูรวมภาค1ภาค2รวมกันไปเลยนะรวมๆกันนะครับก็เอาให้หายคิดถึงครับเอาให้หายคิดถึงไหนๆมาทางนี้แล้วก็ย้อนไปทั้งหมดนะครับลุงเองก็กำลังรวบรวมหลายเรื่องอยู่นะครับต่อมาอาจจะมีหลายเรื่องนะครับไม่พูดไปแล้วเดี๋ยวจะทำไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะเสียคนนะครับ เอาเป็นว่าเตรียมไว้อีกหลายเรื่องก็แล้วกันนะครับที่เกี่ยวข้องกับแนวนี้นะครับถ้าชอบก็กดถูกใจได้ครับไม่ชอบก็กดไม่ชอบได้ไม่มีปัญหาครับแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอเลยก็คือกดติดตามด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงลิบลิ่ว ตรงไหนไม่ถูกช่วยแก้ไขให้ด้วยนะครับในคอมเมนต์ยินดีทั้งหมดนะครับลุงเองก็ไม่ได้จำได้ทั้งหมดครับหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับก็ตามนี้แหละครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ